วันนี้เป็นครั้งที่71ตรงกับวันที่19มกราคมพุทธศักราช2 5งพั้าพระเจ้าวัชระกสุวรรณศรีขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจิยะบูชาแด่องค์พระบารมีเขราเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จพระองค์เป็นมุเดชศลุงปู่ศิลาตัดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพธิวดาเจ้าทั้งหลายโปรดชงมะนุโมทนาในการสืบทาดอย่างขลวงพ่อเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระทั้งตายครูบาอาจารย์และเทพธิวดาทั้งหลายโปปปปรรรรดจจจงงงะะทาาาาานนนนให้้ิิตตขออออพเเ็สมมธัักกกกศึษุย่่ไ บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอันตระคัจฉันยุเทวตาสัตทมังมุนิราชสาสุนันตุสักโมกตังชาเกกาเมจรูเปกิริศิขาราตเตจันตาริเกวิมาณีจีเบตัตเชฌาคามิตรุวะนาคะเนเขอวันทุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชลาธนลมิสเมยักคันทปนาคายินทังตัสันติเกยังมุนิวราบัชนังสาธาโวเมสุนันตุธรรมโสนาการวยัมพันตาธรรมโสนาการวยัมพันตา ธรรมะนากาโรอาัมพระนตาบทสวดน้มการสิทธิคาถานมตสะกวตอรโตสมมาสมุทัสสานโมตสัพะกวตอรโตสมมาสมุทัสานมตสัพะกวาตอรโตสัมาสมุทัสานบทสวดสัจจกิริยาคาถานาถิเมสรางอัญงบุตรมีสรังบารังเอเตนะสัจเจวเชนามาโสติเมหงตุสปดานาถิเมสรางอัญงธรมโมีสรังบารังเอเตนะสัจเจวเชนะโสติเมหตุสปดา นาดิมีแสดงอันยังสังภูมิเมสดงว่ดังอิเตนัตเอเตนะสสัจวัชเชนะสุติเมิวุสปะดาบทสดมหาการุณโกนาโถอจิตาคาถามหาการุณโกนาโถอธิยะสัพพานินังบุเรตว่าพรมิสัพพะปัตโตสัมโพิติปุตมังเอเตนัสสัจวัชเชนมาหุตสุภุปตะ มหาการุณโกนาโทตทยาสพวนุเรตวะปรมิสัปาตโตสมติมุตมังอเตนะสัจะเชนมหุตุสปัตวะมห้การุณโกนาโทสุขายาสพวินยมุเรตวะปรมิสัปะตโตสมบติมุตมังอเตนะสัจจะเชนมหุตัสปัตมหุตุมหุตุสปัตวะบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมุตังเอกังสมยามะวสัเกสวิหติกะเบระวัตมิงมหาวเนมหาตาปิกุสังเกตจัะิหิปุตหิสเปเหวะอรันติทัสส เยบูยนาสนิปติตาหุนติักวนงายภิกขุสังฆาจาโคจาตุนางสุทาวาสกัยานังเทวานอัตเกตตาหุเสยังโกภักวาสังเกตสุวิหารติกาปิลวัตสมิงมหามนีมหาตาภิกขุสังเกตลัตสินาสติมปจัมเตหีภิกขุเตหีสัพเพหวอรหันเตหีทศีิจริญกาตุหีเทวตาเยบูเยนาสันนิปติตาหุ่นติพักวันตังทนายาภิกขุสังฆจรนุนมยนะยะนะยนุน nama yangwa pesameta saya waktu men waya kotauta takwaangang kita kota ข้ากบฏโตสันติเกอีมังกกระทั่งอาวสีมหาสัมโยปวนาสมิงเทวกยาสมัครคาอาคาตาหมาจิมังตามัสมาญาทักตาเยวะปราชิตตสังฆกติเถกุปราชโยต้าพระกบฏโตสันติเกปัจเจสันติเกอีมังการทั่งอาวสีตัตระพิกโกตสัมมาทาหาสงุจิตตังสุจิตตังอัตโนอุจุกรรมกลงสุสาวรจีวเนตานิ迦เหตตวะอินทริยานิรักันติปันธิตาติ Ataku aparatik otapa koko tosanti ke iman kata apa si jeta wakilang jeta wapali kang intahilango intahilango oamei chate chataan tisu utawi malasuk cakumata tuntanta tutsukan naga ataku aparatik otapa koko tosanti ke iman kata apa si jengit iputap sana keta seina teka mitanti abanya bupimpahanya menusang kehang tebukanya mandi pari kureta sa pari kureta titi ataku takawa piku te amante si jebu je na piko weka solo kata tusuti kota

เทวกายานังนามานิเศรษสามีภิกษเวทเทวกายานังนามาเนิ่ยเศรษฐีสามีภิกษเวทเทวกายานังนามานิตังสุนาตตาทุกกรมวัตถุกโลทาริศีสามีเจเอวามันเจติโกเติภิกขุปกตโตปัสสุสุขภาวะเจตุโวจัสิโวกามนุกัสสามียถาภูมาตถาสิตาเจสิตาคิริกับารามีตถาสมัยตถาภูตุเสหะวัสลิลาลุนวโลมาทั้งสามิสัมปุโอทารธัรมสาสุตตาบิปัสาสนาะมนวิลาวิจิมุทัสสาจจตุวะ วาคณิากับิลวาตเวตาโทมณีสัตถาสาวเกสาสเนรเตเอวะกายาพิการตาติิชนาตพิโเตจาตธรมะกุณุมาพุทธศาสนาเตสัมปตุลุาณังอนุสานัสนาสัพพิเกสัมัสตะคุาสังตะสัเรสังเกสาสนามุนสานมตสงอิเกนาตตะคุทสัพะพุทธะคุัสสปามโยกิตบะนจากุมตโตมณีสัตถาสาวเกสาสเนรเตเอวะกายาพิการตาติิชนาติโกเยโอหังสามี กีราหิอรหุโสตัสาสามขาคุมาเระวาอีที่มันโตชิดมันตวันนันมันโตยศสิมทามนานี่ามงพุนสัมิงนางจัดสาสาสาเหมุตายากฟันนาตมันนิโรอีที่มันโติมตวันนมันตยหมานาพี่มุพกนสมินางสากีศาสสาานมันอที่มัติมตวันมัตยิโมามานาพี่กามุพุกนสมินาง อิตเตโซลสสัสัญานนตวานิโนอิทีมันโตชติมันโตวันนมันโตยะสัสิวนโมทัมมานาพีกรมุคังสมิติุลังเสามิตาบัญจาศตายะคานานาตวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนมันโตจะสัดสิโนมทมานาพีกรมุกังสมิติลังกมพี่รราชเอกววรสัสนทพิญาันสตาสังยักานำปยุปัตติมพี่หราชอกโกโปะสมิตุนังเบลมจิสังราชาทัปุริมังคุสังปุรุมังิสัง ปูละปู่ิมวันเจดศรังราชารัตตระรัตตัวภาษาสติพันธะปานังอธิปดิมพระราชาเจ้าสถิติโสภูตเตอสภูอินท้านามามหาพระราอิทธิวันโตชุติบันโตวันหน้าวันโตยะสถิติโนมถ้ามนาอธิการมุขุลังสัมปิงนานตะกินันติสังราชาวินรูโหต่อภาษาสิติมันนังอธิปดิมพระราชาเจ้าสถิติโสภูตเตอสภูอินท้านามามหาพระราอิทธิวันโตชุติบันโต วันนัวันโตยสินโมัมานาพ่การมมุทุนางสมณีุนางปัจจุนมัสังราชวีรปโคปษาสตินะคานังเตีมาราชาจสสิโภุกาิวินท่านมามหาประหลาิทีิมันโตยติมันโตวันนมันโตยัสสินโนมัมานาพีการมมุทุนางสมณีุางตะันติสัราชากุลวีโรตมสาติยาคานังเตีมาราชาจัสสิโตภุาินทนนมามาประหิทีิมันโตยุติมันโตวันนัมันโตยัสสิโดพอท่านมาณาพี่กรรมมุมวนางสมณมุทนางปั ครเวโรุตระดิสังจัตาโรเจมาราชาสมันตาจตุโรธิสาสัทธัละมนาทั้งสุวัติการกุลเวเตสังมัญญาวิโนทาสาไอคุบันจานิการสัธามัญญาปุเตนถุเวนถุวิภูหริโคูตสารจันโดกามัเสโถจะกินนิพพันธุนุกนุตจะปา่อยดาโทโอุบุญโยตเทวสุโตฉมาจะไน่จิตาสิงโตจานั้นนะคโรราชาเชมโรสะโโอคกูบัรจรสิโตเจวันติมารุสิวัจะสาเอกเจจันเจจราชโนคันทัปาราสหราชุบิณุทามนาพิการผู้กลางสมุทรกลัง อาเทกูนามัสสันนาควิสลาสตาจะกากรรมละสตาคูบยาคายาติกุยายาติพิยามุตตาตถาทัฏฐาะอาคุนากาจะสัสสิโดเอราวัณโนมหาเอราวัณโนมหานาโพสวาค้าสมิโตนังเยนะกรลเจสัสสารันติทิปัสสิชาบัคคิภูสิกุปปเปหายาสาติวะนโมจัปปตาจิตตราสุปันนนอิิเจตุนามังอภิยัตถานาคัลเจนะมะสิปนโรเคมะกาสิภุฑโธเหสันทาญิววัจจอยมวายันตา นาคาสุปนาสรนมการสุทูตังชิตาวัชชาเทนะสุภูตังอรันตาปาตโรวสวัสินเตหที่มันโตยสสินโลการลัขชามาบิสมะการละขชามาบิสมาอัรานาเวกสาเวปัิติตุติจิตาภาระโทนมุจิสัตสันตปริปุตานังสัพเวโรจนามกาสันละว่าพลเทนะตะอุปัฏฐาภูมิกบงสามารถยคานิปัทันติพิพุนาสมิวัง อาโปจเทวาปตตวิจเทโชวายูตถาทามังมุกโรุณาวุตระเทวาสูโมจายาสาธาเบตากรุณากกยกาอาคุเววาเจตาสิโลอาเสเตตทาญาติสาเพนนานตะวานิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันน้มันโตจันโนวะท้ามันนาพิกามุกุภูนางสัมปิทิมนังเว็นทูจะเทวาสาธาสาริศาสมาจะทุเวนะมาจันทสูปาริสาเทวาจันทักอากูภรติยาสุริยาสูปาริสาเทวาสุริยะอากูภริกิตานักขันนิปภคุกิตวาอากูมัณฑัปนากา กะสุนัวาสโสัสปิโตโสสาเสราญาธรมเณรนาตุวินโิทิมตจิติปันโตวันัปันโตยะสัสีโนมามานาที่กอบุพุสัมพนเริ่าภาุเทวะชั้นลไม่กซ่าย้วยว่าเดี๋วพี่ว่าฤทกาจะโรชาจะปุมาปุภาิมาสีโนวัตุนาสะอาดธรมะจัจุตตาจเนจกาสุริยะคุณยะอคุอคุวาสกนิสโน าเซตสกายยาสัมเพรนันตะวมณีโนอิทิมันโุชิตมัณโตวันตวันตุเจสัตสีโนมทามานานที่กามุงผู้นางสมิงะนนสมนะมหาราชสมนะมรุสามัสุตมายทิาปสุิกาอุุมโนปุสกาอทากุวรโยเทวาเจจรุหีตวะสีโนปาระคามาปรากะกุเทวาเจสัตสีโนท่าเซตสกายยาสัมเพรนันตะวมโนอิิมันโตชิติมันโตวันวันตจสัตสีโนมทามานานที่กามุนาสมิงเล

เตสันจะมัชโตอาคาหันโตปารวาริตโตเตจากับเตจ่าสเปออะิกันเตสินเตเดเวสพรมัเกยมาราเสนาอภิกามิปัสสะหันปัสสะกันนะสาวัตยังเอถาพันถาพันทาตาระเกนะัปตะปุโวมัตตาปโรเตถาบามุบุญจิตังโกจีนังอิตินุทามหาเสนุกันหาเสนางาเวสจีปารินาธระมะขจาศรัลังคะวารณเบระวังยะตถาปุสโกเมโกตนะยันโตสุวิชโกจตถาโสปติธังมวติสังกุโต อันทย่อมเาศัยแต่จ่าสัพพะปัญญาบุญยบุคคลธรรมนาจุตุภูมิาตัโตมินิสตัสสาวะเกศาสันดรเตหราเสนาภิกันตติวิชานาธถมิกตโวเตยจาอัตตาปะมาเกิดเสวาพุทธศาสนาด้วยตารกิบักขามุในสังรมปิยุงสเปวิชิตัสังฆรมาพระยาติจายสัสสินโนโมทันติสาวุตหยสาวะกะเตชะเนสุตาอัติ กสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสาราตนันตยธรรมิกาตเตชะประสิธิปะสิทเทว,วานารายณ์ปรมสุราสิทธิปรมจะอินทาจตุโลกาคัมภีรกกกาสุธาภูทุงคังกาจัสราม,มาสัญยะชัยชยประสิธิปวันตุเตชัยยชัยยธรณีธรณีอุตติอุตตินาทินาธิชัยยชัยยกักราธรณีไซนิไรไซเส,สนมารุราชาพลลนอรชี ชยยะชยยะคัมพีราโสมพีนาเคนนาคีพีสาจจพูตกาลีชยยะชยยะทุนนิมิตาโรกีชยชยยะสิกิสุธาอนุโมคขาชาชยยะชยยะวโรนามุขสาตาสาตาชยชยยะจำปาที่นำภูกาละคันโถงชยยะชยยะกัจชฌพลนาตุรงสุขระผู้ชงศีหาพยักปีบาชยยะชยยะวโรนาโมขาตาชิตาชิตาเสนารี คุณสุดที่นารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยยธรณีตะเลนสัทธาตุจายาชยชยยธรณีสันตินสัทธาชยชยมังกราอัญญาพมัคเฆชยชยยะบรูณยาเขเชยชยรัตษาเสสุรภูชัตเตชาชยชยพรหมเณทัศนาชยชยราชาติราชชายชยชยปฐวีสัพพังชยชยอรหันตา ปเจกผูุตสาบังชัยชยยมหิสุโรห์โรลินเทวาชัยชัยพระมาสุรัคโฉชัยะชัยนาโกวิรุหโกวิรุปภโกจัติมารมิอินโทจัเวนเตโยจักุเวโรวรุโนปิจักขิวายโยจัปัจุนหกุมารโรัตราะโกรัตราชโกอัฏฐานมหาเทวาสิทธิปัสปัสอาทโยอิสีโนสาวกาสัพพะ चया रामो भवन्तु तेषयय धम्मो च संको च तथा समालो च छायाकं एतेन चयते चेन चयसोति भवतु ते एतेन भूतते चेन होतु तेषयय मङ्खलं ययोपि बुद्धससरि मतो अयम राजजपा विमतो पराजयो होसुञ्य बोधिमते प्रमोदिता छाया तथा कर्मकनमहि सिनो चयय ဤဘုဒ္ဓศาส္စရိမတောအယံမာရစစ္စပာဘိမတောပราชယောโพสยํโพธิမเณပโมทิตาชยตะทาอินทခနမ हेसि โนชโยပိဘုဒ္ဓศาส္စရိမတောအယံမာရစစ္စပာဘိမတောပราชယောโพสยํโพธิမเณပโมทิตาชยตะทาเทวခနမ हेसि โนชโยပိဘုဒ္ဓศาส္စရိမတော อายางมาราติจปาปิมะโตปาราชโยโกสยามโพธิมเดปโมติตาช่ยะตธาสุปันนะคะนามหิสิโนชโยปิกขุทัสสะสิลิมะโตอายางมาราติจปาปิมะโตปาราชโยโกภุโกสยามโพธิมเดปโมติตาช่ยะตธานาคคณะมหิสิโนชโย ผู้ทัสสสิริมัโตอายังมะรติจปาปิมัโตปราชโยโพสยยมโพธิมันเดปโมจิตาช่ยาติธาสพระมคนะมิเฮสินุใช่โยโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัตโนเอตวันตะวังวิชโยโหอิชจเยสุชิยวังกะเรอภราชิจัปันลังเกสีเสปัตภิปโขคะเรอภิเสกเกสัพพุทานังอาคาปโตภูมิเตติสุนักกตังสุมังคตาสุปบาภูตังสุตังสุวปโนสุมุโต จะสุยทั้งพรามาเจตุปมาธากิน <Yeah. S 1> ังกายะกัมมวาจากรรมังปัฏาคินังปัทาคินังมโนกรรมังเป็นนิจเตปัทาคินังปัฏกินังนิขตะวานรบันตะเตปัทาคินเนเอตถลัทธาสุกิตาวิรุณถาปุตสาสเนอโรคาสุกิตาโหธาสหะตเปหิยาติพีสุนันตุโพโตเยเทวะสัมิงทาในอติกตาทิกายุกาสตาคุณตุสุกิตาอุนตุดักขันตุสัพปัสตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐาเตสังสัพเพปเรนตุ มโนรธายุตากาเรปวสันตุวสังวสาวราหกาวราหกาโลกาปุจุปัทธวาเตสังนิวาเรโตจะสัพปะฏายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยะภาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวัมิสุตังเอกังสัมปยังปะกวาสาวติยังวิหารติเฉยตวเนอานากะพิธกะสะอารเมิตาตระ โกมภควาภิกขูอามันเตศพิกขโวติพัทันเตติเตภิกขูภควาโตปัจจโสซุนภควาเอตถวจักปาฏาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาฏาวาตถาคตานังติตาวาสาตาตุธรรมะติตตาธรรมะนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจติตังอัถตะโคตัะโคตัถตังตถาคตโตอวิสัมปุจติอภิสเมติอวิสัมปุสวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวรติวิพัจติกุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจารติอุปาทาวาภิกเวทฐานตานังอนุปาทาวาตฐานกนังติตาวาสาธาตุมัตธรรมมติติตาธรรมมัณยมตาสัพเพสังขาราทุคขาติตังตฐานกโตอภิสัมพุชติอภิสมัยติอภิสัมพุชตวาอภิสมัยตวาอาจิคติเตเสติปัญญเปติปัตเปติวิวรติวิพัจติกุตานิกโรติ สัพเพสังฆาราตุค้าเตอุภาตาวะปิกเวตถาคตางอนุปตาวะตถาคตา낭ติตาวะสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมะอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิติภิสมัยติภิสัมพุชิตตวะภิสมัยตาวะอจิฆาติเทเสติปัจจเปติปัจจะเปติกิวารติวิวาจะติตานีกรณติสัพเพธรรมะอนัตตาติเอติธรรมบุจาภควาตัมนาเตปิคูปคะวาโตภาตังอภินันทูอินเต บทสอบพระเตกรัตาคาถาอธิตานาวะกมยยะนะณีนังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ถึงทุวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง้าติตีตามม่าินันตังกับปัตตาจากณาคตังตังเป็นสิ่งที่สิ่งเป็นอดีตก็ล่ไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันต่างจากโยธรรมงตัตตาบิปัสสติอสังหิลาสังุปังแต่งวิธามนุปหุเยผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงงอนแคลนวุ อาเชวะกาจะมาตัปังโกจันญาบดานังสุเวความเปลีป่ยนแปลงที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้เรื่งนี้นดหิโนสังกรันเตนามาหายเซเนนัมาจุนาเพราะการปฏิเสธต่อมาจุราซึ่งมีแสนนามากย่อมไม่มีผลย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอร์ุระตัมภันติตังตังวีพัเทเถกะระถตุนตีสันโตอจิเกเตมุนีติสันสันโตอจิเกเตมุนี ผู้นี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นผู้นี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดขันทัางกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่า,าชมบทธรรมะสังเวคะปัจจวคขณะนะ สัพเพสังฆาราอนิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังฆ่ารทุกขารสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามทั้งหมดทั้งสิ้นมันทนมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ถ้าวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนท้กวังมรณะความตายเป็นของย,อยั่งยืนอวสังยามริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแทม้มรณะมรณะปิมรณะปิวารณะปารปิโยสานังเบชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมเนียตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมเนียตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตาควรที่จะสังเวทให้ยังกายโยจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอภัยแต,ต่วิญญาโนขันต์จากวิญญาณชุดโทอันที่เขาถึงเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน <c oughs> การิงขาราอีวะการิงข่างาอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนที่รัดทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวดาสรงการาสงขารทั้งหลายไ,ไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตวานิโรชันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุโคความเข้าไปสงบระงแุสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตตามรันติจาัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาริงสุจามาริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตาเทวหังมาริซามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าที่ไมเอตถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสรังกรรมังสัพเพหิพเตหิกตังคุณยังโนอนุโมทันตุสัพนาสุนันตูพนโตเยเทวะสมิงดะเนีกิตคตาทิฆาุกาสตาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกาปะมุนจันตูมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกาปะมุนเปนตุสัพเพยาติกา ទានត َهُ នទុគបសម្ពន្ធន្តោសពេអាយតិកសុតិថាហុនទុគបសម្ពន្ធន្តោសពេនេះសពេញកសពេមិតាទុគតោហុនទុគបសម្ពន្ធន្តោសពេអាយអាចារិយុបដ្ឋាយសុតិថាហុនទុទុគបសម្ពន្ធន្តោសពេណកតតាសុតិថាហុនទុគបសម្ពន្ធន្តោសពេទេវសុតិថាហុនទុសុគបសម្ពន្ធន្តោសពេសម្មតិនងសម្ិច្ចន្តុបោពសវត្តបុជាទាំងទួទ นโมโหที่ัตวูอาการติมาเยี่ติภะวานัโมโหที่ัตวูอาการติมาเยี่ยติพะวานโมโหที่ัตรูอาการติมายี่ยติภะวาบทปฏิทานะขายาเทวตาสันทิวหรวาสินีชูเปขเรโพธิขเรตายิงตาิงตาธรรมะทานีนาภวันตุกุชิตาโสทิงกะโรนเททวิหารมนตะเลเทราะมาชานาวกาจะมีขโ สารมิกาธานปฏิยุปสกาขามาจะเทศาริขมาจะอิสระสัพพานาภูตตาสุกิตาพะวัตุเตชาลาปุชาเยปิจะอันตสัมปวาสังเสตษฐาตาอัตบมปาติกานิยานิการธรรมววลัมปฏิจเต

กาเลเทวะวัชันตุวุติปวัญญะสัตตานังสามิตังเนตุมิทนิงอาตาบิตาจัตตารังจังละคันสุปุตตังเอวังตมีตระชนโนปะชังละคันตุสัปปะดาบทเทวิตาอยู่ยกอยชนะคาถาทุกาปัตตาเจนิปุขาปยาปัตตาเจนิปยาหุตหตุสัพเพปปะ ติปานิโนเอตาวะตาจะมิสัมปะตังเป็นสัมปะตังสะเพเทวานุโมตันตุสัพปสัมปติสติยาตานังทัตันตุสัตายาเรฆันทีรังรัะขันตุสัพเวาภาวนาเบรตาหุนตุขันเทนตุเทวตาคาตาบทสมังิหนัคาถาหุนตุสัพพังสมังิหังระขันตุสัพเปเทวตาสัพรพุทธานุบาเวนะโสจิหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสมังิหังระขันตุสัพเปเทวตา ถ้าพารรมานุภาเวนัโสนิทหุตุนิรันตรังหุตุสัพพังสัมปางกนังราคันทุสสพเทวดาสัพพัสังขารณวเวนัโสนิทหุตุนิรันตรังสะเปพุทธสสะเปตตาปัจเจกปตุสสะัรรงันตานุสสะเปตุสสะันตุสสัพพตุสสะเปตุสสะเปตุสสะเปตุสสะันตานุสสะเปตุสสะันตุสสัพพตุสสะเปตุสสะเปตุสสะเปตุสสะันตานุสสะเปตุสสะันตมสสัพพตุส สัพพุทธาบรปตตาปัจเจกานันติยังบังรันตานันติเชนารักันปันตามิสัพพสุสัพพุทธาบรปตตาปัจเจกานันติยังบังรันตานันติเชนารักันปันตามิสัพพสุสัพพุทธาบรปตตาปัจเจกานันติยังบังรันตานันติเชนารักันปันตามิสัพพสุสัพพุทธาบรปตตาปัจเจกานันติยังบังรันตานันติเชนารักันปันตามิสัพพส Sapèy Buddha para Buddha bhajeka nantiyang beranggaran tanan jati cina rakan bintamisa pasu. Sapèy Buddha para Buddha bhajeka nantiyang beranggaran tanan jati cina bantami, bintamisa pasu. Sapèy Buddha para Buddha bhajeka nantiyang beranggaran tanan jati cina rakan bintamisa pasu. para tanan jati cina rakan ด้วยควาน่าแถบมูลคุศสนีทข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกรบอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริกิ i พ,พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสุดส็จสออู่สวรรค์คารายขอในสงแห่งบุลคุณสน,นี้จงเป็นสักพเสด็จมงคลให้แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสุโกขโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งใดได้อันสุจริตมั่นคงมีสัมมาอาชีพบนชอบธรรมคำว่าไม่มีอดจากแยก,กจนขออย่าได้มีเก่ข้าพระเจ้าขอให้พระเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตัต้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสมัสมมาสัมพุทธเจ้าำริลงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ดได้อนุโมทนาสาธุการในบุญบุญส่นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดศักดสิททั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิบองค์ด้จะสร้างขึ้น ให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทรานุภาพแบบวิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชาวทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ